แกงกะทิหมูสามชั้นใส่ใบชะพลูหอมๆค่ะ น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เคี่ยวกะทิให้แตกมันค่ะ อันดับแรกนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ วันนี้เราใช้พริกแกงแกงเขียวหวานนะคะ สีเขียวอ่อนๆสวยน่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ เติมหัวกะทิลงไป เราจะทำแบบน้ำคลุกคลิกนะคะ ทานอร่อยค่ะแล้วเราก็ใส่หมูค่ะ เป็นหมูย่างหอมๆค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสกันได้เลยค่ะ ตามที่เราต้องการนะคะ รสแบบเข้มข้นกลมกล่อมจะอร่อยมากๆทีเดียวเลยล่ะค่ะ น้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็ใส่ใบชะพลูหั่นสวยๆลงไปได้เลยค่ะ ใบชะพลูจะมีกลิ่นหอมเฉพาะนะคะ ทานอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยล่ะค่ะ มีจะมีใยอาหารสูงนะคะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายเรามีกาก แล้วก็ถ่ายระบายได้แบบ ได้คล่อง แบบถ่ายได้ง่ายๆนะคะ น่าทานแล้วก็อร่อยมีประโยชน์ แม่บ้านมือใหม่นะคะ มีใบชะพลูใบสวยๆ ลองทำค่ะ เมนูแกงกะทิอร่อยๆค่ะ